สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์จากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดอุทัยธานีประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หน้าที่ของนพรัตน์ ภูริผล ดำเนินรายการทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับ ในวันเสาร์ครับยังคงติดตามความคืบหน้านะครับในการปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในวันนี้นะครับมาติดตามความคืบหน้าของการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและการเทฐานเพื่อวางถัง พี อี ของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและข่าวที่สองนะครับไปที่ภารกิจในด้านของการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ได้จัดเจ้าที่ชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ชอพัฒนา สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ของบ้านหนองยาว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ประสบปัญหาของการขาดแคลน น้ำกินน้ำใช้ และน้ำทำการเกษตรครับ ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลงานปัจจุบันครับ ขุดเจาะบ่อบาดาลอยู่ที่ความลึก เจ็ดสิบ เมตร ปริมาณน้ำ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง พร้อมทำการเทฐานเพื่อวางถัง พี อี พร้อมติดตั้งระบบนะครับ สำหรับแผนงานโครงการในครั้งนี้ครับ มีประชาชนได้รับประโยชน์จำนวน ยี่สิบสาม ครัวเรือน สี่สิบแปด คนด้วยกันครับ ณ บ้านหนองยาว ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา มาต่อกันที่ภารกิจด้านการผสมเทียมโคให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ หนึ่งหก ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับซึ่งทางหน่วยได้จัดชุดผสมเทียมโค สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ในการออกบริการผสมเทียมโคให้กับโคของนายจรัญยศสุ เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงโค โดยใช้น้ำเชื้อโคเพาะพันธุ์อเมริกันบราห์มันแดงครับ ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดี มีมูลค่าเพิ่ม ยกระดับรายได้ และคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ณ บ้านห้วยโป่งหมู่ที่สอง ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็มีสองข่าวมารายงานให้คุณผู้ฟังทุกท่านนั้นได้รับทราบถึงภารกิจของ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์จากสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดอุทัยธานีนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามข่าวย้อนหลังในสื่อโซเชียลมีเดียของทางสถานีในทุกช่องทางวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารจากสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
หน่วยบัญชากา รทหารพัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา